สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสื่อสารของตัว DOBOT MG สี่ร้อย กับตัว Python นะครับ โดยใช้ Socket กับ Thread นะครับ ก่อนอื่นเลยเราขอแนะนำเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ว่าเราใช้อะไรบ้าง ก็จะมีเจ้าหุ่นยนต์ตัว Nova ไฟว์ นะครับอันนั้นกับตัว Box บล็อกสีของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะมีตัว Infrared Sensor นะครับในการตรวจจับวัตถุ แล้วก็จะมีสายพาน แล้วก็จะมีกล้องเว็บแคม แล้วก็พระเอกของเราครับ DOBOT MG สี่ร้อย แล้วก็จะมีตัวปั๊มลมของ TESR นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงตัว Socket ก่อนนะครับ Socket คืออะไร Socket คือโมดูลที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่าง device หนึ่งกับอีก device หนึ่งนะครับ โดยแบ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์กับ Client นะครับ โดยในที่นี้เราหมายถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คือตัว DOBOT MG สี่ร้อย แล้วก็ตัวที่เป็น Client ก็คือตัว Python ของเรานะครับ ต่อมาเราจะมาสาธิตนะครับ การใช้งานตัว Station ของเราก่อน โอเคครับ เราก็จะมาสาธิตของไอตัว Station ของเรากันนะครับ โอเค เราจะเริ่มด้วยการกดปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ่ม Start สายพานจะทำงานนะครับ โอเค พอพอสายพานทำงานเราก็จะรู้ได้ว่า เออไอตัว DOBOT เนี่ยครับ connect กับตัว Python แล้ว ไฟสถานะสีเขียวนะครับ ก็จะหมายความว่าตัว Station เราพร้อมทำงานแล้ว โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็จะกดปุ่ม Start ตัว Nova ไฟว์ ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้มาทำงานโดยการหยิบบล็อกขึ้นมานะครับ ไปวางที่ตัวสายพานของเรา โอเคครับ พอตัว Nova ไฟว์ นะครับ มาที่ตัวสายพาน ตัวเว็บแคมของเราก็จะอ่านค่าสีกับตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ส่งกลับมาที่ Python หลังจากนั้นก็จะการทำการคำนวณนะครับ โดยใช้สมการ linear แล้วก็ส่งกลับไปที่ตัว DOBOT MG สี่ร้อย พอกล้องตรวจจับเสร็จปุ๊บ ก็จะส่งค่าตำแหน่งที่เป็น center กับค่าสีนะครับ กลับส่งกลับไปที่ตัว DOBOT MG สี่ร้อย ของเรานะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึง thread นะครับ โอเค ก็ thread นะครับคือการที่โปรแกรมของเรานะครับทำงานหลายๆส่วนพร้อมกันนะครับ อย่างเช่น การประมวลผลภาพหรือการประมวลผลข้อมูลนะครับ ถ้าถ้าเราทำการใช้ thread โปรแกรมจะทำการทำงานสองส่วนนี้พร้อมกันได้นะครับ โอเค ก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้ตัวเว็บแคมของเรานะครับ ก็จะทำการอ่านค่าสีพร้อมกับส่งค่าที่เป็น center ส่งกลับไปที่ตัว DOBOT MG สี่ร้อย ของเรานะครับ